โอยปวดข่าวปวดหลังเมื่อตัวเจ็บข้อทำยังไงดีคะใครที่มีอาการอย่างนี้ทราบดีว่าเป็นแล้วต้องทุกทรมานก,กับการใช้ชีวิตประจำวันขนาดไหนทำให้เสียคุณภาพชีวิตแถมวิธีการรักษาก็ยากจนหลายคนเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมแต่จริงๆแล้วโรคนี้เกิดจากสาเหตุอะไรป้องกันอย่างไรและเป็นแล้วมีทางแก้ไขโดยไม่ต้องพึ่งยาได้หรือไม่วันนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มจากการมาดูกันว่าพฤติกรรมแบบใดเป็นตัวเร่งให้ข้อต่างๆตามร่างกายของคุณเสื่อมลงจนต้องกลายเป็นโรคข้อเสื่อมไปฟังกันค่ะพฤติกรรมบางอย่างของเราในกิจกรรมประจําวันนี่เองล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไปกลายเป็นโรคข้อเสื่อมได้ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุกเข่านั่งขาสมาดเป็นเวลานาน,าน,านการใส่รองเท้าส้นสูงยืนหรือเดินานานๆการนั่งทํางานในอิริยาบถเดิมๆไม่มีการเคลื่อนไหว นอกจากนี้สาเหตุที่เร่งให้เกิดโรคข้อเสื่อมไม่ใช่แค่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะแต่ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นภาวะความอ้วนเป็นโรคเบาหวานโรคข้ออักเสบรูมาตอยหรือแม้แต่การเคยประสบอุบัติเหตุบริเวณข้อมาก่อนคะ่ะและจากสถิติการป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมที่นับวันจะเพิ่มสูงขึ้นโดยพบว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้ไม่ใช่แค่คนวัย40ปีหรือผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยทองเท่านั้นนะคะ แต่หนุ่มๆสาวๆที่ไม่ดูแลสุขภาพใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆกับพฤติกรรมเสี่ยงก็มีโอกาสจะเป็นโรคข้อเสื่อมได้เช่นกันแม้วัยจะห่างไกลาการเป็นโรคนี้ก็ตามค่ะวิธีการสังเกตอาการของโรคข้อเสื่อมเริ่มจาก อาการปวดข้อที่ประสบปัญหาก่อนซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการข้อตึงในตอนเช้าและมักจะมีอาการปวดในช่วงออกกำลังเมื่อขยับข้อจะเกิดเสียงกระดูกเสียดสีกันหลังจากนั้นข้อจะบวมโตขึ้นเนื่องจากมีการสร้างกระดูกอ่อนเอ็นและเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้นรวมถึงกล้ามเนื้อรอบข้อก็จะอ่อนแรงค่ะหากเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วรักษาอย่างไรการรักษาโรคข้อเสื่อมในปัจจุบัน ทำได้หลายวิธีตั้งแต่การทํากายภาพบําบัดการใช้ยาสเตียรอยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อซึ่งแต่และว,วิธีล้วนมีค่าใช้ใจ่ายสูงมีผลข้างเคียงในระยะยาวและนะับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุจึงทําให้การรักษาโรคข้อเสื่อมไม่ได้ผลเท่าที่ควรค่ะมีทางเรื่องอื่นที่ได้ผลและปลอดภัยกว่าหรือไม่คำตอบคือมีค่ะเป็นเรื่องน่ายินดีที่ทุกวันนี้วิวัฒนาการของธรรมชาติบำบัด ทำให้ผู้ที่ประสบปัญหาโรคกระดูกและข้อเสื่อมมีทางออกที่ปลอดภัยกว่าที่ไหนก็ตามที่มีข้อเนี่ยมันจะมีกระดูกสองชิ้นแล้วในระหว่างกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันก็จะมีกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อซึ่งทําหน้าที่เหมือนกระฟองน้ำํำซับการเสรียดสีกันการบดกันร,ระหว่างกระดูกสองข้อนั้นถ้าเข้าสู่วัยทองการเสื่อมจะเกิดขึ้นเร็วมากการสร้างก็จะลดลงลดลงนะครับก็จะเสื่อมจนกระทั่ง กระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อเนี่ยซึ่งเป็นฟองน้ําตรงนั้นอ่ะมันหายไปออหไปไรือบางไปนะครับเ <lifecycle. S 2> มื่อบางไปกระดูกสองชิ้นมันก็บดกันในภาพนียจะเห็นว่าทางซ้ายเนี่ยนะกระดูกสองข้อเนี่ยมันยังมีไอชั้นสีขาวเหมือนเพิ่งเป็นกระดูกผิวข้อมันกันไว้แต่ทางขวาโดยเฉพาะทางด้านขวาของรูปเนี่ยนะครับจะเห็นว่าข้างหนึ่งเนี่ยมันกระดูกสองชิ้นมันบดกันอยู่แล้วแน่นอนเวลาเคลื่อนไหว มันก็ยาเสียสีกันแล้วก็เจ็บแล้วก็ทําให้อักเสบคือถ้าปวดเขาก็ใช้ยาแก้ปวดนะครับแล้วก็พยายามที่จะลดอาการอักเสบโดยใช้ยาต้านการอักเสบถ้าถ้าใช้ยาแก้ปวดต้านอาการอักเสบพวกนี้มันก็ไม่ได้หายจริงๆสิใชครับใช่ครับมันก็ยังเป็นภาวะชั่วคราวนะฮะวิธีที่เขาจะใช้กันในที่สุดก็คือใช้การผ่าแล้วก็เอาข้อเทียมใส่เข้าไปครับแต่ถ้าหากว่ามันเกิด พาเข่าแล้วมันไม่ไม่ได้ลงล็อกเท่าไหร่นะมันก็อาจจะต้องไปแก้ไขเนาะคือสามแสนสี่แสนบาทต่อคู่แพงมากอย่างที่อาจารย์ได้บอกเรื่องงานวิจัยเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันการปรับภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องอยังไงกับเรื่องของข้อเข่าเสื่อมคะ่ะคือความเสื่อมของมวลกระดูกที่ข้อเนี่ยแล้วก็จะถูกทําลายไปเรื่อยๆในโทดนี่มันเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาวหลั่งสารเยอะเกินไป สารที่หลั่งออกมาเป็นสารที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายซึ่งเป็นสารที่ดีแต่กรณีที่มีมากเกินไปมันก็ไปทำลายข้อเขา่าแล้วก็ไปทำลายกระดูกตรงนั้นทําให้เกิดการอักเสบขึ้นนะครับสารที่เขาหลั่งมากเกินไปเนี่ยก็คือสาร T N F อ l ลฟาแล้วก็สารอินตร์ิน6แล้วก็สารอินเตกร u คิน17ถ้าหากมันสร้างขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ทําลายเข่าขึ้นไปเรื่อยๆ เขาก็เสื่อมไปเรื่อยๆกระดูกอ่อนก็เสื่อมไปเรื่อยๆนะครับก็เจ็บมากขึ้นมากขึ้นศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยาคือไปทําให้เม็ดเลดขาวเนี่ยปรับสมดุลอย่าให้มันทํางานเยอะเกินไปคือมีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปจนกระทั่งโจมตีตัวเราเองทําให้มันมีภูมิสมดุลให้ทําให้เมได้ลดขาวกับไปหลังสารให้เท่าที่ควรให้พอเหมาะพอสม,ม,มากเกิเกดภาวะภูมิสมดุลขึ้นแล้วเมื่อเมื่อนั้น เมื่อเรามีภูมิสมดุลร,ร่างกายเขาก็จะดูแลเองและในที่สุดอาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อย,อยๆนะครับสิ่งที่ตามต่อมานะรเราก็จะพบว,ว่าผู้ทดลองได้ใช้4แคปซูลต่อวันแล้ววันที่15ก็ไปตรวจดูไม็ไดเลืขาวว่ามันทําอะไรเกิดขึ้นนะครับ <S 1> <S 1> เราก็พบว,ว่าเมื่อเราใช้แคปซูลแป้งให้อาสาสมัครกลุ่มหนึ่งได้ทดสอบนะครับได้ใช้สารเจ้าปัญหา3ตัว หลังตามปกติอย่างนี้นะก็ถือว่าให้มันรเปเซ็นต์แล้วกันอีกกลุ่มหนึ่งเราก็ให้ใช้แคปซูลที่เราวิจัยแล้วก็ตรวจเลือดในวันที่15บห้เปรียบเทียบกันหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ควรจะออกมาเท่ากันถูกไหมครับแต่พบว่าหลังจาก15วันเมื่อวัดดูแล้วไอ้ตัวทีนอัลฟาลดลงเหลือแค่เจ็อร์เหมายความว่ามันมีการลด สารที่ทําให้เกิดการอักเสบทาให้เกิดข้อเสื่อมตัวสําคัญที่สุดตัวหนึ่งคือเทนเบลฟาลงถึง93%โอ้ลงไปเยอะมากเลยนะคะอาจารยร์แล้วก็ตัวที่2คือทูฟินหกถไปเหลือ65%นะครับและตัวที่3เหลือ50%สสารทั้ง3ตัวคือสารที่กําลังมีปัญหาให้กับเราสร้างปัญหาให้กับเราลดลงมาอ,อาการจะดีขึ้นไหมก็ ไม,ไม่ปวดไม่อักเสบแล้วใช่ครับก<อ>็ในขณะนี้ร่างกายของเราจะเริ่มดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองแล้วนี้สิ่งที่ต่อมาก็คือว่าการที่เราลดสารสามตัวเนี่ยอาการอักเสบการทําลายกระดูกก็จะลดลงนะฮะเหตุผลตรงเนี้เป็นเหตุผลที่เรายืนยันได้จากรายงานการวิจัยที่เราไปคาออินเทอร์เน็ตหรือเป็นรายงานวิจัยทั่วโลกนะเมื่อเราลดสารสามตัวนี้ลงมาอาการอักเสบและการทำลายกระดูกก็จะลดลงนะครับเพราะจริงนั้นเป็นไม่แปรใจครับ ว่าถ้าเราให้สูตรที่เราวิจัยให้กับผู้เว็นพวกที่มีปัญหาได้ใช้ใน15วันตามที่เราต้องการให้ให้เขาใช้เนี่ยครับเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นสิ่งที่ตามต่อมาก็คือว่าแล้วหลายๆคนที่กําลังจะไปผ่าเข่าเนี่ยทําไมอาการเขาหายแล้วแล้วเขาไม่ต้องแล้วมันจะไม่บวมมาบวกันอีกเลอ,อใช่ไหมเมื่อมันหายอักเสบแล้วจริงแต่มันันยังบวมอยู่เนี่ยนะเราก็พบนะค สิ่งที่เราใส่เข้าไปในสารสกัดที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยเราสกัดมาจากมังคุดจากงาะดมจากตัวเหลืองจากกระดังและจากโบ,โบัวบกพืชเหล่านี้มีองค์ประกอบอย่างน้อยหนึ่งสารอย่างน้อยหนึ่งกลุ่มที่มีความสามารถในการสร้างกระดูกอ่อนนะ mm hmm. ขึ้นนะในกรณีนี้กระดูกอ่อนที่เราต้องการสร้างก็คือกระดูกอ่อนที่อยู่ระหว่างศอกระดูกสองข้อ <c oughs> นะฮะก็คือกระดูกผิวข้อ หรือที่เราที่เราบอกว่ากําลังทําหน้าที่เป็นฟองน้าอ่ะให้มันขึ้นมาใหม่นะฮะซึ่งเราก็มีข้อมูลยืนยันจากงานวิจัยของนานา,นา,นาชาของที่ผ่านมาในที่อื่นเขาทำและที่เราทําด้วยว่ามันสามารถทํทั้งกลงมนั้นได้จริงๆเพราะฉะนั้นการอักเสบหายไปแล้วก็อ,อักเสบที่หายไปมันเริ่มมีกระดูกอ่อนเกิดขึ้นนะ,ะคับแล้วก็มีคนที่เคยเอาภาพมาให้ดูว่าสองเดือนผ่านไปม,ม,นมีอาการเกิ่มขึ้น,น,นจริงๆค,ค่ะเพราะฉะนั้น เราก็เป็นคุณภาพชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ<ะ>ดีใจนะ,ะเพราะผมก็ไม่เคยคิดว่าคนที่เคยมีปัญหาเข่าเนี่ยเขาจะทรมานมากเจอกระทั่งได้เห็นคนที่เข้ามาสัมผัสกับเราเนี่ยแล้วก็จากการที่เขานั่งรถเข็นเข้ามาแล้วก็<ะ>ปวดคือช่วงระยะเวลาไม่นานเ,าเขาก็ดีขึ้นเดินเข้ามาเลยดีขนาดที่จากนั่งรถเข็นเดินเข้ามาด้น,าา<ะ>นคบางรายจากที่บอกว่า ออต้องนั่งรถเข็นบ้างหรือขยับขยายไม่ได้ก็มากระโดดให้เราดูอนะ่ก็มาเต้นภูรพุให้เราดูานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันก็เราก็มีความภาคภูมิใจในงานนี้มันอยากจะฝากให้เป็นสมบัติของประเทศไทยครับ